สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปเนื้อหาของเกม Terraria ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอีเวนท์ที่หลายๆคนขอกันมาแบบเยอะจริงๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะไม่ทำแต่ว่า คือมีคนขอเยอะมากๆแบบ ไม่รู้ดิ มันเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากจะรู้ละมั้งครับ ก็เลยมีคนขอมาเยอะ ผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจัดให้ทุกคนได้ดูกันเลยละกัน กับคลิปอีเวนท์ที่มีชื่อว่าอีเวนท์ Blood Moon นะครับ หรือว่าพระจันทร์สีเลือด เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะรู้จักกับปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือดในเกมนี้ เรามารู้จักปรากฏการณ์นี้ในชีวิตจริงกันก่อนนะครับ ซึ่งปรากฏการณ์ Blood Moon หรือว่าพระจันทร์สีเลือดนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันมีปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะการเรียงตัวของดาวเคราะห์ในรูปแบบนี้เลยนะครับ และเมื่อชั้นบรรยากาศของโลกทำให้เกิดการกระเจิงของแสง และปล่อยแสงสีแดงเข้าไปที่ดวงจันทร์ เมื่อนั้นปรากฏการณ์พระจันทร์สีเลือด หรือว่า Blood Moon ก็จะเกิดขึ้นนะครับ พอเรามาพูดถึงปรากฏการณ์นี้ในเกม Terraria เราก็ต้องมาพูดถึงบุคคลที่เฝ้ารอคอยอยู่ที่ดวงจันทร์ก่อนนะครับ นั่นก็คือ Moon Lord หรือว่าคาตูลูนั่นเอง ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดูเนื้อเรื่องของเกมนี้ หรือว่าสรุปเนื้อเรื่องที่ผมเคยทำไว้แล้ว ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่กล่องคอมเมนต์นะครับ คลิปประมาณ สามสิบ นาทีก็ลองดูกันได้นะครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้อย่างที่พวกเราได้รู้กัน มันเป็นปรากฏการณ์ที่เงามืดของโลกเข้ามาที่ดวงจันทร์เต็มๆนะครับ ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้พลังของคาตูลูนั้นมากขึ้น จนสามารถเปลี่ยนโลกของเราให้กลายเป็นโลกที่เลวร้ายขึ้นกว่าเดิมได้นั่นเอง ซึ่งปรากฏการณ์นี้มันสามารถเปลี่ยนกระต่ายธรรมดาให้กลายเป็นกระต่ายปีศาจได้เลยนะครับ โดยเกณฑ์ที่จะเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ ผู้เล่นจะต้องมีเลือด หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป และเมื่อถึงเกณฑ์ที่กำหนดแล้ว มันก็จะมีโอกาสที่คืนคืนนั้นจะกลายเป็น bloodmoon นะครับ โดยมีโอกาสอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดให้เข้าใจแบบง่ายๆที่สุดนะครับ ก็คือใน เก้า วันจะมีโอกาสเกิด bloodmoon หนึ่งวันนั่นเอง แต่มันก็จะมีไอเทมที่สามารถเกิดปรากฏการณ์นี้ได้อย่างทันทีนะครับ โดยไอเทมนั้นจะมีชื่อว่า Bloody Tear หรือว่าน้ำตาสีเลือดนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการใช้ไอเทมนี้ คืนคืนนั้นก็จะเปลี่ยนเป็น bloodmoon อย่างทันที ถ้าถามว่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนท์ที่โหดมากไหม ผมก็ต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นอีเวนท์ที่ผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยรับมือกับมันได้ยากมากๆ เพราะ monster จะมีความโหดขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวมากๆ และยิ่งไปกว่านั้น ตัวซอมบี้เองที่กลายเป็น blood zombie เป็นที่เรียบร้อย จะสามารถทำลายประตูเข้ามาโจมตีเราได้อีกด้วย แต่ถ้ามาพูดถึงความสำคัญของอีเวนต์นี้จริงๆแล้ว มันก็คือการตกปลานั่นเอง เพราะมันจะมี monster ที่เรียกได้ว่าถือว่าเป็น mini boss เลยก็ว่าได้นะครับ และมันจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เล่นทำการตกปลาเท่านั้น ซึ่งมันก็คือ monster ที่มีชื่อว่า Dreadnautilus สำหรับข้อมูลของสัตว์ประหลาด Dreadnautilus ความจริงแล้วมันก็คือหอยงวงช้างเนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันได้รับพลังงานด้านมืดของปรากฏการณ์ Blood Moon เข้าไป ซึ่งมันก็คือพลังของคตูลูอีกทีนั่นแหละครับ และเมื่อใครก็ตามที่ได้ตกมันแล้วก็จะได้รับการนองเลือดอย่างสยดสยองอย่างแน่นอนนะ โดยที่มาของชื่อสัตว์ประหลาดหรือว่า mini boss ตัวนี้เนี่ยมันมาจากคำสองคำนะครับ อย่างแรกก็คือ Dreadnought ซึ่งก็คือชื่อของเรือรบสมัยยุคก่อนปี สองพัน มารวมกับคำว่า Nautilus ซึ่งก็แปลว่าหอยงวงช้างนั่นแหละครับ พอเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนว่าเจ้าหอยงวงช้างตัวนี้เนี่ยมีอานุภาพการโจมตีที่รุนแรงพอๆกับเรือรบเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญสำหรับสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันคือไอเทมที่มีชื่อว่า Sanguine Staff นะครับ โดยมันเป็นไอเทมของ Summoner ที่จะเป็นการเรียกค้างคาวที่เป็นค้างคาวสีแดงออกมา โดยส่วนตัวแล้วผมหาไอเทมนี้ไม่เจอนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้มันเลยสักครั้ง ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่าไอเทมนี้เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า ถ้าใครเป็นสาย Summoner และเคยใช้ไอเทมนี้เนี่ยก็ลองบอกสรรพคุณของไอเทมนี้ในกล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะกันนะครับเราไปที่มอนสเตอร์หรือว่าสัตว์ประหลาดตัวอื่นกันบ้าง โดยมันมีชื่อว่า Hemogoblin Shark โดยสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นลูกครึ่งระหว่างกอบลินและก็ฉลามนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีฉลามที่มีชื่อว่า Goblin Shark อยู่จริงนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ฉลามที่เราสามารถหาเจอได้ทั่วไป เพราะว่ามันอยู่ใต้ทะเลแบบลึกมากๆเลยนะครับ โดยลักษณะของมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เลย ซึ่งพอมาในโลกของ Terraria เนี่ย มันก็มีสิ่งที่เรียกว่ากอบลินจริงๆอะเนาะ พอมาพูดถึง Goblin Shark มันก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าฉลามตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นลูกครึ่งกอบลินไปด้วย และทำให้มันเนี่ยสามารถเดินได้นั่นเอง โดยสัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีไอเทมที่น่าสนใจอยู่หนึ่งอย่างนะครับ นั่นคือไอเทมที่มีชื่อว่า Blood Thorn โดยไอเทมนี้เป็นไอเทมเวทนะครับ ซึ่งเมื่อเราใช้ไอเทมนี้แล้ว มันจะเป็นการเรียกเลือดออกมาจากพื้นดิน หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อมาทิ่มแทงศัตรูนะครับพอผมมาลองใช้ไอเทมนี้ดูเนี่ยก็พบว่ามันเป็นไอเทมที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ ซึ่งคุณสมบัติมันจะคล้ายๆกับ Voodoo Doll ที่มันจะเป็นการเรียกมือปีศาจสีม่วงออกมา แต่อันนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้มากกว่าเยอะ แล้วก็ range เนี่ยมันมีความไกลกว่าเยอะเลยนะครับ ใครที่อยากได้ก็ลองตกปลาแล้วก็มาลองใช้ดูกันนะครับ สัตว์ประหลาดตัวสุดท้ายที่มีความน่าสนใจก็คือ Blood Eel นะครับ หรือว่าปลาไหลเลือดนั่นเองนะครับ ซึ่งในข้อมูลมันก็เขียนว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายหนอน และก็ชุ่มไปด้วยเลือดนะครับ ซึ่งมันก็เป็นทั้งเลือดของมัน และก็เป็นเลือดของเหยื่อมันเองด้วย ซึ่งใครก็ตามที่พบเจอมัน ก็เรียกได้ว่าเป็นฝันร้ายของ Blood Moon เลยก็ว่าได้ ฝันร้ายของใครหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะ แต่สำหรับผมนี่ก็ Easy สำหรับสัตว์ประหลาดตัวนี้มันจะ drop ของที่มีชื่อว่า Dripper Creeper นะครับ มันจะเป็นลูกตุ้มเหวี่ยงที่เราสามารถปล่อยลูกตุ้มของมันเนี่ยออกไปได้ด้วยนะครับ คือมันเป็นเหมือนกับการโจมตีทั้งระยะไกลและก็ระยะใกล้ภายในเวลาเดียวกันเลย แต่เอาจริงๆไหมฮะ คือถ้าเราเล่นมาไกลขนาดนี้แล้ว คงจะไม่มีใครใช้ลูกตุ้มนี้แล้วละมั้งครับ แต่ว่าถ้าใครใช้แล้วบอกว่ามันดีมาก ก็ลองบอกมาในคอมเมนต์หน่อยละกันเนาะ ซึ่งในอีเวนต์นี้มันก็จะมีมอนเฉพาะอีกหลายตัวมากๆเลยนะครับ แต่ว่าผมขอพูดแค่นี้ละกัน เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนลองสัมผัสด้วยตัวมันเองดีกว่านะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงไอเทมที่สามารถซื้อได้สักเล็กน้อยละกันนะครับ โดยเริ่มที่ไอเทมของ เอ็น พี ซี คนนี้ก่อนเลยละกันนะครับ Zoologist ที่ตอนนี้เธอได้กลายเป็นมนุษย์จิ้งจอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมันจะเป็นไอเทมที่มีชื่อว่า Full Moon Squeaky Toy ถ้าแปลกันตรงตัวมันก็คือของเล่นที่เป็นรูปลักษณะดวงจันทร์เต็มดวงที่สามารถบีบได้นั่นเอง ซึ่งอันนี้มันจะเป็นไอเทมสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยมันจะเป็นการเรียก Baby Werewolf ซึ่งก็เป็นไอเทมที่สามารถซื้อได้ในช่วง Blood Moon เท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็คิดว่ามันก็น่ารักดี ถ้าใครอยากจะได้ก็สามารถมาหาซื้อได้ที่ Zoologist ได้เลยนะครับ เอ็น พี ซี คนต่อมาคือ Dye Trader โดยในช่วงพระจันทร์สีเลือด เขาจะขายไอเทมที่มีชื่อว่า Bloodbath Dye หรือว่าสีที่เป็นสีเลือดนั่นเองนะครับ โดยลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็ยังมี เอ็น พี ซี อีกหลายคนที่ขายของเฉพาะในตอน Blood Moon เท่านั้น ยังไงก็ลองไปหาดูกันนะครับ เพราะว่าผมจะทิ้งในส่วนของตัว เอ็น พี ซี ไปละ และมาพูดถึงสิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดถึง นั่นคือไอเทมที่มีชื่อว่า Advanced Combat Technique โดยไอเทมนี้เมื่อเราใช้แล้ว มันจะทำให้ค่าโจมตีและพลังป้องกันของ เอ็น พี ซี เพิ่มขึ้นมานะครับ โดยมันจะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบถาวร โดยการที่เราจะได้ไอเทมนี้มานั้น เราต้องตกปลาเอานะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าไอเทมนี้มันจะค่อนข้าง drop ยากนิดนึง แต่ว่ามันเป็นไอเทมที่ใช้ครั้งเดียวแล้วจบเลยนะครับ ยังไงก็ถ้าใครมีเวลาว่างลองหาไอเทมนี้ดู และมันจะคุ้มค่ากับการที่เราเนี่ยนั่งหามาเป็นเวลานานนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเนื้อหาที่ผมได้นำเสนอไป หวังว่าหลายๆคนน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ความจริงมันจะมีอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ นั่นคืออีเวนต์ Solar Eclipse แต่ว่าอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอถาม feedback ของทุกคนก่อนละกันนะครับว่าอยากจะให้ผมอธิบายเกี่ยวกับอีเวนต์นั้นไหม ถ้าใครอยากจะรู้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลากันไปก่อนละกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้าไปเลยครับผม สวัสดีครับ ก็ฝนตกจังเว้ย